สรุปข้อสอบสังคมตรงจุดพร้อมสอบนะอยู่กับน้องกบอบอบอบนะคนบอกว่าพี่ทำท่าเหมือนคิงคองเลยค่ะ เพอร์เจอร์ลูกนะอ่ะมาที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นๆนะก่อนหน้านี้เราอาจจะได้เรียนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์แล้วนะมาดูประเด็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับศาสนาอิสลามกันบ้างครับนะในศาสนาอิสลามเนี่ยนะมีประเด็นที่ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆแต่เพียงแค่2เรื่องนั้นก็คือหลักศรัทธา6กับหลักปฏิบัติ5อย่างข้อสอบข้อนี้นะครับเรื่องของหลักปฏิบัติ5ถ้าพร้อมจะทำข้อสอบแล้วไปทำกันเลยครับข้อที่ถามว่าหลักปฏิบัติ5นะ ข้อใดในศาสนาอิสลามครับนะถือเป็นหัวใจนะครับนะของการเป็นมุสลิมเลยอ่ะจะทำข้อสอบข้อนี้ได้มารู้หลักสำคัญของชาวมุสลิมกันหน่อยนะครับ มีอยู่2หลักเลยครับนะนั่นคือนะหลักศรัทธา6กับหลักปฏิบัติ5นะอย่างเช่นหลักศรัทธา6ก็คือนะศรัทธาในพระเจ้านั่นเองนะศรัทธาในเทวทูตหรือมาลาอิกะนะศรัทธาในบรรดาพระในบรรดาศาสดานะศรัทธาในคัมภีร์ครับศรัทธาในวันพิพากษาหรือวันสุดท้ายวันสุดท้ายของโลกนะแล้วก็นะฮะศรัทธาในกฎสภาวการของพระเจ้านะ ในส่วนของหลักปฏิบัติครับเมื่อมีความศรัทธาแล้วต้องนำมาปฏิบัติใช่ไหมหลักปฏิบัติข้อแรกเลยครับข้อแรกเลยนะการปฏิญาณตนอันนี้เป็นหลักที่ต้องทำก่อนหลักข้ออื่นเลยจึงถือว่าเป็นหัวใจครับจึงถือว่าเป็นหัวใจ นะของหลักปฏิบัติ5นะครับอ่ะข้อที่2ครับการละหมาดนะการละหมาดเนี่ยละหมาดเนี่ยมาจากคำว่านมาซนะครับมาจากคำว่านมาซแปลว่าการนอบน้อมยอมตนต่อพระเจ้านั่นเองซึ่งเป็นการถ้าเปรียบเทียบกับพุทธคล้ายๆกับการสวดมนต์แล้วกันนะแต่ว่าถ้าในละหมาดของชาวมุสลิมเนี่ยก็จะทำกันวันละ5ครั้งนะครับแล้วก็จะมีละหมาดใหญ่เนี่ยนะในวันศุกร์ด้วยนะครับซึ่งโดยปกติการทำละหมาดเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ยกเว้นถ้าเป็นละหมาดใหญ่ในวันศุกร์เนี่ยจะต้องไปทำที่มัสยิดนะครับอ่ะ3ครับการถือศีลอดนะการถือศีลอดในเดือนที่ชื่อว่ารอมฎอนนั่นเองนะซึ่งก็จะตรงนะกับเดือน9ในปลายทินแบบของมุสลิมนั่นเองนะครับก็จะงดเว้นนะฮะจากการนะบริโภคอาหารนะฮะในระหว่างช่วงพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะครับ แล้วก็งดเว้นทำสิ่งที่ไร้สาระอย่างเงี้ยนะครับงดเว้นการร่วมประเวณีนะครับอ่ะนะฮะ4ครับการบริจาคซะกาตนะหรือการบริจาคเข้า กองกลางเพื่อช่วยเหลือสังคมอันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบ กับให้น้องเห็นภาพเนี่ยคล้ายๆกับการจ่ายภาษีอ่ะ นะแต่ว่าการบริจาคซะกาตเนี่ยนะครับจะมีความคล้ายคลึงกับการบริจาคทานของพุทธด้วยนะเพียงแต่ว่านะการบริจาคทานของพุทธเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาใช่ไหมแต่การบริจาคตามหลักของ ซะกาตเนี่ยนะครับเป็นการนะบริจาคตามเรทหรืออัตราที่ศาสนาเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ก็จะมีความเหมือนและความแตกต่างกันอยู่นะและหลัก การปฏิบัติ5ข้อสุดท้ายครับการไปฮัจญ์อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่บังคับนะต้องมีคนที่พร้อมด้วยทรัพย์พร้อมด้วยสภาพร่างกายเวลาไปฮัจญ์เนี่ยฮัจญ์แปลว่าการไปเยือนนะก็คือการไปเยือนนครนะฮะเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะฮะไปยังวิหารที่ชื่อว่าวิหารกาบะนั่นเองนะฮะ ไปทำการละหมาดใหญ่ที่นั่นนะฮะอ่ะโอเคนะฮะเพราะถ้าเรียนรู้ concept ของหลักศรัทธา6และปฏิบัติ5แล้วก็จะสามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้แล้วจะเห็นได้เลยว่าอะไรครับเป็นหัวใจของการเป็นมุสลิมนะในหลักปฏิบัติ5คำตอบก็คือการปฏิญาณตนคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหมายเลข5นั่นเองนะครับข้อหัวใจแบบนี้นึกถึงสีแดงสีแดงก็ต้องนี่เลยนะฮะC-vittนะคอลลาเจนนะวิตามินซีสีแดงนะ ดื่มแล้วสดชื่นเลยนะฮะน้ำตาลน้อยด้วย mix berry รู้สึกเปรี้ยวสะใจ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ 2 จัดเต็มคลาสติวเข้ม 4 วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2565 ในรูปแบบ ONLINE สมัครเลยที่ www.cvitroom9.com หรือสแกน QR Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าวบอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี 200%มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ 9 คนละ 9